อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชม มิติใหม่ของช่องเรานะ วันนี้พาเที่ยวแต่เช้า7 โมงเช้าค่ะ7 โมงเช้า นี่คือ7 โมงเช้าจริงๆนะ เราจะมาเก็บควันหลงลอยกระทงกันหน่อย นี่เดี๋ยวนี้เชียงใหม่เขาก็ห้อยโคมกันแล้วนะ ห้อยโคมกันสวยงามค่ะ อยู่ในบริเวณวัด ยังไม่บอกนะว่าอยู่วัดไหน แต่ว่าวันนี้พาออกมาแต่เช้าตรู่เลย เพราะว่ามีนัดรับประทานอาหารเช้ากับเพื่อนๆนะคะ รู้ไหมเอ่ยว่าอยู่วัดไหนนี่ เป็นวัดประจำจังหวัดเชียงใหม่เลยนะ วัดพระสิงห์วรมหาวิหารค่ะ เราเริ่มต้นกันที่ภายในวัดนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมความงามของเจดีย์ก่อน เอาแบบคร่าวๆเลย เอาเฮงกัน มาสักการะพระกันก่อน และเดี๋ยวเราตักบาตรไปแล้วตอนเช้านะคะ เมื่อเช้านี้แวะไปตลาดช้างเผือก ได้ตักบาตรแล้วก็ได้ซื้อขนมหวานนะคะ นิดหน่อยเดี๋ยวจะฝากเพื่อน ส่วนตรงนี้เป็นบริเวณวัดพระสิงห์ มาถวายความสักการะองค์พระพุทธสิหิงค์นะคะ งดงามที่สุด เป็นที่เคารพสักการะของชาวเชียงใหม่นะคะ ไปชมความงามของพระพุทธสิหิงค์กันในเช้านี้นี่ค่ะโอ้ยดอกไม้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาแต่เช้านะเนี่ย ไว้พากันก่อนนะ ทุกคนจำพระพุทธสิหิงค์ได้หรือเปล่าเคยพาไปนะคะ สายมูต้องมาที่วัดอุปคุตเชียงใหม่นะคะ ไปกับมัดวี จะมีอุโบสถหลังในนะคะ วัด อุปคุตมีองค์พระพุทธรูปพระพุทธสิหิงค์ประดับอยู่ตรงผนังเต็มไปหมดเลย แต่นี่เรามา ถวายความเคารพสักการะกับพระองค์ท่านนะคะ อันนี้เราอยู่ในอุโบสถเขาเรียกกันว่าวิหารลายคำนะคะ ด้านในจะมีงานจิตรกรรมฝาผนังที่เก่าแก่มากที่สุดในเมืองเชียงใหม่ งดงามมากที่สำคัญก็คือว่า ไม่ได้มีการเขียนใหม่ทับนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังเป็น ลายจิตรกรรมฝาผนัง ตั้งแต่ดั้งเดิมนะคะ ห้ามจับห้าม สัมผัสใดๆทั้งนั้น แล้วก็ยังเป็นลายเก่าโบราณเลยนะ ยังไม่มีการเขียนทับนะคะ สวยมากๆ
น้องคะ ฝากให้น้อง น้องอะไรนะคะ
เป็นเรื่องราวพระพุทธชาดกนะคะ ถึงแม้ว่าจะ เห็นไม่ค่อยชัดแล้วเพราะว่า
ที่เป็นน้ำมนต์หลวงพ่อ
ลบเลือนไปตามอายุไขนะคะ แต่ก็มีความงดงามวิจิตรบรรจงมากอยู่
ฝากบอกให้น้อง เดี๋ยวเอาไปแล้วก็เดี๋ยว
นี่ค่ะ
เอาผ้าห่มให้หน่อยได้ไหม
เบาะนะท่านผู้ชม เดี๋ยวชะโงกออกไปมองนะจากวิหารลายคำติดกันก็คือ เจดีย์นะคะ มาเช้าเช้าไม่ค่อยมีคนสงบมาก เราอยู่ที่วิหารลายคำนะคะ เป็นวิหารหลังเล็กนะ ด้านในของวัดพระพุทธสิหิงค์ หรือวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะคะ ในเชียงใหม่ นี่ค่ะ งดงามตามท้องเรื่องตามอายุไขนะคะ พามาเข้าวัดก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปกิน นี่ พาเดิน รอบโบสถ์สักหนึ่งรอบดีไหมคุณผู้ชม นี่ค่ะ อุ๊ย ตรงนี้ ชักรอกขึ้นได้นะคะ ถ้าช่วงสงกรานต์ก็จะมีการชักรอกส่งน้ำพระพุทธเจดีย์ได้ เราจะเดินกันอย่างรวดเร็วหนึ่งรอบนะ เพื่อจะได้ชมความงามกันอย่างใกล้ชิดค่ะ มาเช้าๆแบบนี้พื้นไม่ร้อนนะ ไม่ร้อนเท้า นี่แน่ เดินสบายเท้าหน่อยนะคะ คนเชียงใหม่เรียกวัดนี้ว่าวัดพระสิงห์นะคะ วัดพระสิงห์เนี่ยจะมีโรงเรียนด้วย เป็นโรงเรียนพระพุทธศาสนานะคะ ไม่แน่ใจว่ามีพระเณรกี่รูปนะคะ ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะ แต่ก็ ที่พามา แวะเช้านี้แบบเร็วๆก็คือว่า อยากจะนำเสนอไอเดีย สำหรับคนที่ตื่นเช้าเจ็ตแลก มาจากต่างประเทศนะ ตื่นเช้าเจ็ตแลกแล้วไม่รู้จะไปไหน นั่งนั่งนอนนอนอยู่บนเตียงแล้วมัน เปล่าเปลี่ยวเสียเวลานะคะ ลุกออกมา ในเชียงใหม่วัดเยอะมาก แล้ววัดสวยๆเยอะมากๆนะคะ ไม่ใช่เฉพาะที่วัดนี้นะ แต่อย่างที่เห็นนะคะว่าความงดงามนี่อลังการอันดับต้นๆเลยนะคะ มีน้องเหมียวด้วยเนี่ย น้องเหมียวของหลวงพี่แน่เลย จ้าเอ๋ เหมียวพาเที่ยวเหรอ เหมียวพาเที่ยวเหรอคะ ฮะ เหมียวพาเที่ยว ชื่ออะไรเนี่ย หืม นั่งอยู่หน้าวิหารลายคำ มีไกด์พาเที่ยวนะคะ สี่ขาพาเที่ยว ด้านในนั้นคือวิหารลายคำนะคะ จากวิหารลายคำนะ เราเดินมาด้านหน้าค่ะ อ้าว ตรงนี้จะเป็น พระอุโบสถหลังใหญ่ เดินไปเข้าข้างหน้าแล้วกัน จะพาเดินมาด้านหน้านะคะ จากวิหารลายคำเราเดินย้อนกลับมาด้านหน้าเพราะว่าเราจอดรถตรงนี้นี่บริเวณลานจอดรถ ด้านหน้าตรงทางเข้าของวัดค่ะ มี องค์ พระพุทธรูปนะคะ ครูบาศรีวิชัย นักบุญล้านนา ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะมากที่สุด ของชาวเชียงใหม่นะคะ ใครมาเชียงใหม่ถึงเชียงใหม่ก็ต้องสักการะครูบาศรีวิชัยนะคะ ท่านเป็นพระที่เป็นที่เลื่อมใสมาก แล้วก็เป็นองค์พระที่สำคัญที่เป็นแกนนำในการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพนะคะ ที่เชิงพระธาตุดอยสุเทพก็มีองค์พระรูปพระครูบาศรีวิชัย ประดิษฐานอยู่นะคะ วันนี้ท้องฟ้าสวยงามมาก มาด้านหน้านะคะ เราจะไปสักการะองค์พระประธานที่พระอุโบสถหลังใหญ่กันนะคะ องค์พระประธานในอุโบสถหลังนี้ก็คือพระศรีสรรเพชญนะคะ หรือว่าหลวงพ่อโตนะคะ เราจะถวายการสักการะ การสักประเดี๋ยว มีองค์พระแก้วมรกตอยู่ด้านข้างด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้เอาโคมมาประดับข้างในแล้วนะคะ ให้ประชาชนไปห้อยโคมด้านนอกนะคะนี่ เมื่อก่อนนี้จะมีการห้อยโคมข้างใน มีพิธีกรรมข้างในนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีโคมค่ะ อยู่ลานนอกแล้ว เป็นระเบียบสวยงาม เราถวายภัตตาหารพระภิกษุสามเณรละกัน เดี๋ยวนี้สะดวกนะ มีโอนทันใจ บำรุงค่าน้ำค่าไฟด้วยนะคะ โอเค อ้าว กรุบกริบกันพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ มาเชียงใหม่เจ็ตแลกตื่นเช้าไม่มีที่ไปเที่ยววัดค่ะ กรุบกริบกันแค่นี้นะท่านผู้ชม สำหรับคนตื่นเช้าไม่มีที่ไปเที่ยววัดค่ะ วัดเยอะแยะเลย แล้วก็วัดในเชียงใหม่เปิดกันแต่เช้านะคะ หวังว่าจะสนุกไปด้วยกันนะ เดี๋ยวไปทานข้าวเช้ากัน อาหารเช้ามีอะไรติดตามนะคะ Subscribe Subscribe Follow me โอเค เดี๋ยวเจอกันค่ะ ไปเจอมัดวีด้วย ถึงเชียงใหม่แล้วต้องเจอเพื่อน